โอเคครับผมวันนี้เราก็พบกับเกม Dead by Daylight เกมเดิมนะฮะเพิ่มเติมคือผมเล่นกระต่ายขวานปกติ โอเค สวัสดีครับผมจานเสือนะครับ จานเสือวันนี้จะไม่ได้มาสอนโอเบอร์หรือมาสอนเพราะแต่อย่างใดแต่วันนี้จะมาสอนการเล่นกระต่ายนะฮะ โอเคนะฮะเราตอนแรกเราก็กระทืบก่อน เอาขวานฟันประตูก่อน แล้วก็หาคน มันอยู่ไหนกันนะ โอเคโอเค เฮ้ยได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟ อ่ะไปตรงนู้นก็ได้อ่ะ เฮ้ย ทำไมชอบทำอะไรเสียงดัง เฮ้ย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  อ่ะเอาไปก่อนหนึ่งขวาน แล้วเอาไปอีกหนึ่งขวานอ้าวไม่โดนเฮ้ย เราเก่งเกินเราเก่งเกินเฮ้ยไม่โดนอีกแล้วอะไรกันครับเนี่ย โอ้ เซฟได้สวยนะฮะแต่ว่า เปลืองไม้บ้านเล็กว่ะ ไม้บ้านเล็กผมวนได้เป็นปีเป็นชาติ อ้าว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 เฮ้ยเฮ้ย ท้าทายอำนาจมืดเหรอเราอ่ะ เจอทูแท็บไปหน่อยเป็นไง reload ขวานไวมากนะฮะเอา add-on reload ขวานมาตอนนี้ วันนี้ไม่มีใครปั่นไฟกันเลยนะฮะ เพราะเขาหวั่นเกรงอำนาจที่แท้จริงของผมนะฮะ วันนี้เราไปกระทืบเครื่องปั่นไฟเครื่องนี้กันก่อนดีกว่า จริงๆเครื่องมันเหมือนจะแบบ ปั่นได้เยอะกว่านะ จำไม่ได้แต่กระทืบเครื่องนี้แหละ แล้วไปดูเครื่องนู้นดีกว่า เมื่อกี้เราเห็นสองคน ไม่รู้มันกลับไปปั่นเครื่องเดิมเปล่า ผมมองไปเอง งง โหดเกิน จานเสือเป็นไรครับเนี่ยทำไมวันนี้โหดจัง แขวนรัวๆแขวนสามไปเลยแปะ เอ๊ะ โอเคเพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนู้นนะฮะเราเห็นแวบๆ ถ้าเกมจบเลยก็ไม่สนุกดีกว่า งง อ่ะมีใครหลุดฮุกเองไหม มีใครจะหลุดฮุกเองไหม มีใครจะหลุดฮุกเองไหมฮะ งง ทำไมวันนี้จางเสือโหดจังอ๋อไม่รู้เหมือนกันครับ ผมก็โหดอย่างนี้แหละ เขาเล่นอะไรของเขาอ่ะ เราไปกระทืบไม้เล่นดีกว่า แต้มไม่ค่อยเยอะเลยตานี้ มีอะไรแต้มไม่ค่อยเยอะเพราะเกมจบไวเกินไป เกมจบไวแบบงงๆ กระทืบหน่อยแล้วกัน ทันไหมไม่ทันโอเค ดูแต้มหน่อยนะเท่าไหร่เนี่ยตานี้ 17,000แต่ก็อย่างว่าแหละ เจอผู้เล่นงงๆกับแรง20แรง19เทียบกับ อดีตแรงแดงอย่างผมไม่ได้ แรงแดง Dead by Mobile จบไปแล้วนะเกมนี้ บ๊ายบาย